เต๋าทีวีพูลโพสต์ แอน อังคณา ทิมดี เซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่ อาการทรุดรอบสอง เต๋าทีวีพูลโพสต์แอน อังคณา เซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่ อาการทรุดรอบสอง หลังป่วยหนักต้องเจาะคอฟอกไต หมดค่ารักษาอื้อ วันที่ เก้า ตุลาคม เต๋าทีวีพูลได้โพสต์ข้อความและภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพของแอน อังคณา ทิมดี ระบุอาการทรุดรอบสอง แอน อังคณา ทิมดี เซ็กซี่สตาร์รุ่นใหญ่ อาการทรุดต้องเจาะคอฟอกไต หมดเงินค่ารักษา พร้อมกับระบุเลขที่บัญชีของอังคณา ทิมดี ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายการเรื่องเล่าเช้านี้ รายงานว่า แอน อังคณา อดีตเซ็กซี่สตาร์ชื่อดังเมืองไทย เปิดใจถึงอาการป่วยกับผู้สื่อข่าวว่า ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นบ้างแล้ว โดยย้อนเล่าว่าเริ่มมีอาการป่วยเมื่อ สาม เดือนก่อน แต่ไม่กล้าไปรักษา เพราะว่าไม่มีเงิน กระทั่งหมดสติเป็นลม ทำให้เพื่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนสาเหตุก็อาจเป็นไปได้หลายอย่าง เพราะไม่เคยตรวจสุขภาพ ประกอบกับความเครียด เพราะไม่มีงานมานานหลายปี ผลการตรวจร่างกายพบว่าเป็นโรคตับอักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือด โลหิตจาง แพ้ภูมิตัวเอง ทำให้ร่างกายซูบผอม ตัวและตาเหลือง ด้วยความเป็นคนรักสวยรักงาม จึงไม่เคยกินข้าวหรือแป้งมานานกว่า ยี่สิบ ปี ตอนนี้แพทย์ได้ให้ยาทางเส้นเลือด และกินยาตามอาการ แอนยังน้ำตาคลอระบุว่ารู้สึกซาบซึ้งที่ได้รับน้ำใจจากคนที่ไม่คาดว่าจะได้รับ ภายหลังจากข่าวออกไปก็มีคนโอนเงินมาช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ถือเป็นการต่อชีวิตของตนให้ยืนยาวต่อไปอีก โดยตอนนี้จะขอรักษาตัวให้หายป่วยและกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่